วันที่ 12ค่ะ
วันที่12แล้วเหรอ
Ved kler senger på gangen.
นั่นละตรงที่ห้อยเสื้อผ้านั่นละ หาดูสิมัน เยอะนะเสื้อผ้า ไม่ใช่ก็หาดูหลายๆตัวสีดำสีอะไรมั่ง
<laughs>
<laughs> หลายตัวเลย หานั่นเห็นเนาะ
Jeg vet ikke.
ก็เขย่าไม่ได้อยู่ข้างใน ไม่ได้อยู่ในเสื้อผ้าก็
เขย่า
เขย่าเขย่า เออนั่นแหละเขย่า เอาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หล่นแล้วใกล้ร่วงแล้วเอาแรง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  <laughs> เขย่าแล้วก็ดึงขึ้นแล้วก็เขย่าดึงขึ้นเสื้อผ้านะโอ้ย
ตรงนี้หรือว่าตรงนี้
ตรงนั้น
นั้น
นานเห็นอะไรจนได้ บอกว่าอยู่มองใดนะ สูงสูงหน่อยไม่ใช่เตี้ย สูงสูงไม่ใช่ที่ต่ำ <laughs> เห็นไหมล่วงมาแล้วนะโอ้ย
Oh my god.
กินด้วยหน่อยนะ
ได้
เอา ไม่สนุก
เอ็มมี6ขนมแล้ว
มี6ขนมแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะมีขนม6อันแล้วไปทิ้งขยะนั่นนะ โอ้โหโอริโอนี่น่ากินจังเลย
อยากกินนะอยากกินนะ
อย่ากินนะเหรอเอากินก่อนนะ
เนี่ยนะกินนะนะอยากกินนะ
เปิดของขวัญคริสต์มาสเสร็จแล้วเลิกเรียนบ่าย 2ก็ทำมาม่าเกาหลีกินเลยจ้า ไม่มีความสุขอะไรอย่างนี้ลูก ทั้งดูหนังทั้งทำมาม่าโอ้โห มองแม่หน่อยทำไมน่ารักจัง มาคนสวย ตุ้มหูฮัลโหลคิตตี้ งามอะไรเช่นนี้ เอ็มม่ากินมาม่าเกาหลีพี่น้องเผ็ดแฮงหลาย มาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองเนาะ แต่ก็อร่อยว่าซั่น ทีนี้แม่เอ็มม่าก็พอมาช่วงตอนเย็นๆหน่อยก็มาทำปอเปี๊ยะด้วยจ้า ใส่แครอทกาดขาว อันนี้คุณสาขูดแครอทให้จ้ะ อาจจะเส้นมุ่นแหน่หน่อยนึงเนาะ เส้นไม่เรียวสวยแต่ยังไงเราก็เคี้ยวอยู่ดีเนาะจ้ะเนาะ ไม่เป็นไรหรอก ผัดเสร็จแล้ว ล้างกระทะเรียบร้อย แล้วก็จะทำข้าวจี่อีกแล้วจ้ะ ทำข้าวจี่ไปพลางๆ แล้วก็ให้ปอเปี๊ยะเย็น ให้ข้าวจี่แล้วๆก็จะได้ห่อปอเปี๊ยะจ้ะ ไม่ใช่ว่าลูกชายลูกสาวอยากกินเด้อ วันนี้ก็คือทำข้าวมันเหนียวเนาะ มันอุ่นอยู่สองสามรอบแล้วจ้ะ จะทิ้งก็เสียดายก็เลยจะทำข้าวจี่ เนี่ยข้าวจี่ของเราเสร็จไปแล้วจ้ะ แต่ไหม้ไปสี่ชิ้นนี่แหละจ้ะพี่น้อง ลืมกลับก็เลยทิ้งไป ก็ได้เวลาทอดปอเปี๊ยะแล้วด้วยจ้า จะทอดปอเปี๊ยะไปให้มัตตานั่นแหละ ทำเสร็จแล้ว ที่จริงไม่ใช่ว่าเขาเอาอาหารโปแลนด์มาให้แล้ว ทีนี้ตัวเองก็ต้องทำอันนี้ไปให้เขาคืน มันก็ใช่อยู่จ้ะ แต่ว่าปกติแต่ก็ไม่ได้ทำบ่อย แม่เอมม่าก็มีน้ำใจเอาปอเปี๊ยะไปให้มาตาด้วยจ้ะ เพราะว่าบางครั้งมาตาก็เอาอาหารโปแลนด์อีกแบบหนึ่งมาให้เอมม่า มันก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ว่ารอบนี้ก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าสิเฮ็ดให้มาตาก่อนนั่น สาวโปแลนด์น่ะ ก่อนคริสต์มาสอยู่จักเทื่อหนึ่งจ้ะ สวยแล้วยังใจดีอีกนะแม่เอมม่าน่ะ รอกันทอด ทอดเสร็จก็จะไปส่งเลย อันเนี้ยครอบครัวมัตตาสี่คนให้คนละสี่ชิ้นเนาะจ้ะเนาะ ที่แรกว่าจะให้สาม กลัวเขาไม่อิ่ม ให้คนละสี่ชิ้น แล้วก็พร้อมน้ำจิ้มหนึ่งถุง แล้วก็ส่วนคนนี้เพื่อนเอมม่า ชื่ออะไรเนาะ จำบ่ได้แล้วพี่น้อง รู้แต่ว่าใส่แว่นตาใส่ ชื่อเรียกยาก เพราะว่าเขาบอกว่า เอมม่า ถ้าสันมาเล่นกับเธอบัดหน้านั้น ให้แม่เธอเฮ็ดปอเปี๊ยะให้กินนี่เด้อ ว่าซั่น <laughs> บัดนี้เขาบ่ได้มาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วแหละจ้ะ แม่เอมม่าก็เลยเอาไปให้ บ่รู้ว่าครอบครัวเขาก็มีสี่คนคือกันบ่ แต่ว่าให้ไปนี่หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ชิ้น แต่ว่าใช่ 12 ชิ้น แม่เอมม่ากินไปชิ้นหนึ่งแล้วได้ 11 เมื่อกี้เอมม่าก็เอาไปกินสามชิ้น ส่วนอันนี้มันไม่งามเนาะ เอาไว้ให้คุณสาจ้ะ คุณสาบอกว่าจะกินอยู่อีกแป๊บหนึ่ง <laughs> อันไหนบ่งามเจ้าของก็กินเองเนาะจ้ะ อันไหนงามก็ไว้ให้คนอื่น ประดับไฟคริสต์มาส เนี่ยมาถึงแล้วบ้านหลังแรกจ้ะ เดี๋ยวไปกดกริ่งก่อนเด้อ ดูมืดๆ เหมือนจะไม่มีคนอยู่บ้านเลยอะ มาถึงบ้านแล้วด้วยจ้ะ หลังแรกเพื่อนเอมม่า จำชื่อบ่ได้ไหมจักชื่อหยัง พอดีไม่มีคนอยู่บ้านจริงๆ เพราะว่าอย่างที่แม่เอมม่าบอกนะว่า ข้างในมันมืดๆเนาะ เหมือนจะไม่มีคนอยู่บ้านก็เลยมาใส่ถุงหิ้วแล้วก็ห้อยไว้จ้ะเพราะว่าขี้เกียจกลับไปใหม่ แต่ที่จริงก็อยากให้เขากินร้อนๆนั่นแหละปอเปี๊ยะเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง วันนี้ไปบ้านมาตาพ่อแม่บ่อยู่ไม่มีรถสักคัน พอเอาไปให้ก็ว่าอุ้ยขอบคุณค่ะเว้าไทยพี่น้องเพิ่นขอบคุณค่ะ ทีนี้มาตาก็เอาสิ่งนี้มาให้จ้ะนี่ ที่จริงสีสันสวยงามมากสีออกน้ำตาล แต่ว่า กล้องแม่เอมม่าเนาะมันหลอยถ้วยอย่างที่บอกนั่นแหละแล้วก็ ไฟในรถด้วยไม่รอให้เข้าไปข้างในหรอก เอามาให้แม่เอมม่านี่เลยจ้ะเป็นขนมที่เขาทำไว้กินสำหรับคริสต์มาส มันก็จะทำหลายแบบเนาะบ่แม่นว่าจะเฮ็ดแต่ขนมที่แม่เอมม่าเฮ็ดเด้แต่อันนี้รู้เลยว่าแซ่บเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเอา แล้วก็ใส่ เมนทอนมา ใส่อีหยังก็เฮ้อ โอ้ยมีน้ำตาลแล้วก็ผง cinnamon แล้วก็เนี่ยหอม ผง cinnamon บ่งบอกถึง ช่วงคริสต์มาสเนาะ แล้วก็อีกอย่างแหละพี่น้องอันโอ้ยบ่อยากเว้าดอกถั่วอัลมอนด์เออถั่วอัลมอนด์นี่แหละ ให้มาตั้งเต็มกล่องแหม แล้วทีนี้ไม่ได้บอกว่า ได้ของเขาแล้วจะชมเขาประมาณจะ แซ่บพี่น้องหวาน หวานหอม ถ้าเป็นเอมม่านะ ถ้ามีคนเอาของไปให้นี่ก็ที่เฉยได้พี่น้อง อาจจะทักหรือยังแล้วไม่ได้คิดว่าอุ้ยแม่ฉันทำ อันนี้ไว้กินที่บ้านเนาะเขาเอาปอเปี๊ยะมาให้หรือเอาของมาให้ ฉันก็ต้องมีของตอบแทนเขาเอมม่าก็จะเฉยคือ อายุเท่ากันกับมาตาจะ11 ปี แต่ว่าเอมม่านี่คือยังเป็นเด็กมากพี่น้อง ทั้งความคิดความอ่านยังเป็นเด็กน้อยอยู่ แต่มาตาทั้งที่พ่อแม่ก็ไม่อยู่บ้านรู้เลยว่าพ่อแม่ไม่ได้อยู่บ้าน เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวกันเด้อว่าซั่น <coughs> เธอรอแป๊บหนึ่งว่าซั่น แต่ว่าเธอปิดประตูนี่เด้อว่าซั่น อันระวังแมวสิออกไปว่าซั่นเห็นแต่กลับเข้ามาเห็นแต่เอาเนี่ยกลับออกมาเอานี่มาให้พี่น้อง เพราะมึงว่า กลับไปบอกเอมม่านี่โทรมาหาสันเนี่ยเฮ็ดการบ้านนำกันว่าซั่นแม่เอมม่าก็เลยว่า อร่อยอร่อย กินกับกาแฟยามเช้านี่แซ่บมากๆอร่อยหลายจะขอสูตรสบเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นขนมที่นุ่ม เป็นคุกกี้นุ่มไม่ใช่คุกกี้กรอบแต่พี่น้องแล้วแต่คนชอบแท้ในส่วนตัวแม่เอมม่าว่าถ้ามันเป็นคุกกี้กรอบก็จะกรอบอร่อยกว่านี้ เข้าไปข้างในเฮือนก่อนนะเอาใจไปทั้งกินซะก่อนนะ แต่อันนี้สูตรของเขาน่าจะเป็นสูตรนุ่มเนาะ แซ่บแซ่บ เข้ามาแล้วก็มาทำก๋วยเตี๋ยวให้คุณสาวันนี้คุณสามีก๋วยเตี๋ยวมีลูกชิ้นนะจ๊ะ ปรุงแล้วก็คนๆให้คุณสาจ้า มาชกู เฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวให้คุณสาแต่ว่ากะใส่เส้นมาม่าเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่บางครั้งก็จะใส่เส้นเล็กบางครั้งก็จะใส่เส้นมาม่า ตอนนี้คุณสากับน้องออยพากันดู วอลเลย์บอลหรือโฮนบอลนี่แหละจ้ะพี่น้องกินไปดูไปแล้วเสร็จแล้วพี่ออยก็ดูไปแล้วก็ห่อของขวัญไปจ้ะ เนี่ยห่อของขวัญนี่ห่อทุกวันวันละนิดละหน่อยแม่มากคือกันจ้ะพี่น้อง ก็จะช่วงใกล้ๆคริสต์มาสก็จะยุ่งๆอย่างนี้ทุกปีเลยจ้ะห่อวันละนิดเนาะวันละนิดจิตแจ่มใส อันนี้พี่ออยก็จะใส่ห่อให้เพื่อนจ้ะแล้วก็จะไปแลกกันกับเพื่อนแล้วจ้ะเนี่ย แม่มากก็เลยลูกห่อเสร็จแล้วก็ขอมาถ่าย บางครั้งเพื่อนก็เอามาส่งให้ของขวัญบางครั้ง พี่ออยก็ไปส่งให้เพื่อนแลกกันเนาะ แล้วก็ให้ดูต้นคริสต์มาสน้อยหนึ่งเลยจ้ะ เนี่ย ยังไม่ได้ประดับอะไรเยอะมากมายจ้ะ ที่จริงมันก็มีไอ้ที่กลมๆห้อยต้นคริสต์มาสมีอยู่แล้วของแม่เอมม่าอีก2กล่องสีเงินจ้ะบ่ทันได้ห้อยบ่ทันได้ห้อยอยู่บ่ได้เอาออกมาห้อยขี้ค้าน นี่จะทำก๋วยเตี๋ยวให้เอมม่าจ้ะแต่ว่าเอาเส้นมาม่าเหมือนพ่อเนาะ มากินแล้วจะได้เข้านอน วันนี้เอมม่าไม่ได้กินอาหารแรงเลยจ้า เพราะว่าเลิกเรียนมาก็กินมาม่าเกาหลีที่ได้เป็นปฏิทิน ของขวัญปฏิทินเนี่ยเนาะ แล้วก็ ก่อนเข้านอนก็กินเส้นอีกจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวแต่ใช้เส้นมาม่านั่นแหละจ้ะก็ใส่เนื้อใส่ลูกชิ้นน้อยนึง
คลิปนี้กับพ่อสำนี้แล้วนะจ้า คลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่แอมม่าใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆนะจ้าที่เข้ามารับชมคลิปแม่แอมม่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เดี๋ยวพาแอมม่าไปกินมาม่าก่อนนะจ้า